บ้านสวนเราฝันสวัสดีค่ะ ป้าส้มจะพามาปลูก ไม้หัวกันนะคะ ป้าส้มสั่งว่านสี่ทิศมา แล้วก็ซ่อนกลิ่น สีชมพู เห็นสีดอกของซ่อนกลิ่นแล้วชอบค่ะ สวยหวานดี อันนี้ว่านสี่ทิศคารีน่า สีแดงสด ชอบค่ะ ก็เลยสั่งมาซื้อสั่งซื้อมาปลูกดู ได้แบบที่พร้อมออกดอกให้ได้ชมนะ ป้าส้มมีความชื่นชอบไม้หัวเป็นพิเศษค่ะ เห็นแล้วก็หลงรักอยากได้มาปลูก ก็สั่งมาปลูกนะคะ ปลูกไปเรียนรู้ไปขยายพันธุ์ไป อีกหน่อยก็คงทำแปลงได้ ให้เป็นแปลงสวยเลยเนาะ ขุดดินมาใส่กระถางก็เจอหญ้านี่ค่ะ ก็เลยขุดมาด้วยเอามาจะได้ขยายพันธุ์หญ้าไว้เลยเนาะ เป็นหญ้าที่ป้าส้มชอบมาก ตั้งใจว่าเมื่อไหร่ได้จัดสวนป้าส้มจะหาหญ้านี้แหละ มาปลูก ปูเป็นพรมไปเลยค่ะ ป้าส้มติดใจตั้งแต่เมื่อคราวก่อนนู้นลุงขวัญพาไปเที่ยวพุทธมณฑล พุทธมณฑลที่มีองค์พระใหญ่ๆอะนะ เราก็ไปเจอหญ้าที่เขาปลูกไว้เกาะกลางถนน โอ้โห สวยมากเลย เป็นพรมสีเขียวอยู่เกาะกลาง ป้าส้มก็ไปนั่งมองถ่ายรูปดอกกระจุ๋มกระจิ้ม เล็กนิดเดียวเลยดอกเขาเห็นไหมคะ ดอกสีขาวๆ ใบกลมๆ เนี่ยค่ะ ดอกกระจุ๋มกระจิ้ม เห็นไหมเล็กกว่านิ้วก้อยป้าส้มเยอะเลย ถ้าเขาออกดอกขาวๆเต็มบนพรมสีเขียวนี่สวยมากค่ะ ใบกลมๆ ยังไม่ได้บอกชื่อเลยเนาะ อ่า หญ้าใบต่างเหรียญค่ะ หญ้าใบต่างเหรียญ ความพิเศษของเขาก็คือปลูกง่ายตายยาก เป็นพรมอยู่บนพื้นดิน เขาไม่ชูขึ้นมาให้รกนะคะ เขาจะนอนราบไปกับพื้น เนี่ยค่ะ ป้าส้มก็ขุดมา ปลูกไปในกระถางของซ่อนกลิ่นนี่แหละเนาะ ส่วนว่านสี่ทิศป้าส้มก็จะปลูกเป็นสองกระถางค่ะ ปลูกรวมกันไว้ก่อนเนาะ พอเขาแตกกอขยายกอเราก็ค่อยแยกไปปลูกอีกทีนึง ตอนนี้ก็ปลูกรอดูดอกไปก่อนค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาชำลีลาวดีต่อค่ะ ลีลาวดีก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ป้าส้มชอบเนาะ สั่งมา เห็นเขามีขายหลายสีหลายแบบ เลือกไม่ถูกค่ะ ก็เลยเอาทุกสีเลย ก็เลยได้มาสิบกว่าสีเนี่ย ลงชำไว้ก่อนเนาะ พอเขามีรากแล้วค่อยเอาไปปลูกริมถนนให้เขาเป็นแนวอยู่ริมถนน ใครผ่านไปผ่านมาก็ได้ชื่นได้ชมไปกับเราด้วย เห็นไหมคะนู่นน่ะเยอะหลายกระถางเลยผสมชำ ดินที่ใช้ก็เป็นดินใต้ต้นตะขบเนี่ยค่ะ ดินบริเวณเนี้ยผสมใช้อยู่ประจำเลย รู้สึกว่าเขาเป็นดินที่ดี มีใบตะขบร่วงลงมา บริเวณนี้มีรังปลวกด้วยนะคะ ก็จะมีปลวกช่วยย่อยสลาย มีกิ้งกือ ช่วยย่อยสลายใบตะขบ ได้ดินดีสำหรับปลูกไม้กระถางเลยค่ะ นี่กระเจียวหวานเพชรน้ำผึ้งแถมลงไปด้วย ขุดเอาจากแถวนี้แหละค่ะ เขาอยู่ทางเดินขุดออกก่อน ปลูกเสร็จแล้ว เอามาเรียงวางไว้จะได้รดน้ำง่ายๆนะคะ ดูแลง่ายๆ ชำไว้ใต้ต้นตะขบนี่แหละ บริเวณนี้ดีมากๆสำหรับป้าส้มค่ะ ได้ดินดีได้ร่มเงา เป็นเรือนเพาะชำได้อย่างดีค่ะ